หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 19 เมษายน 2565 และ SO Report by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ก็มาเป็น EP ที่ 2 แล้ว และผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ 5 ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน เรื่องกีฬาต้องยกให้กับที่นี่เท่านั้น พร้อมรับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้ทุกวัน หากสนใจคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวของเกมแดงเดือดระหว่างทีมของเรากับทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในค่ำคืนวันนี้ที่สนามแอนฟิลด์กันก่อนเลย แน่นอนว่าทั้งสองทีมต่างก็ต้องการ 3 คะแนนในเกมนัดนี้เป็นอย่างมากเมื่อลิเวอร์พูลของเราหวังจะได้ทำคะแนนแซงหน้าทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นไปรั้งเป็นจ่าฝูงของตารางพรีเมียร์ลีก ขณะที่ทางยูไนเต็ดเองก็กำลังลุ้นพื้นที่ท็อปโฟร์แข่งขันกับทางปืนใหญ่อาร์เซนอลและไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์เพื่อโอกาสไปลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าทำให้นี่จะเป็นเกมที่มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับทั้งสองทีม อย่างไรก็ตามล่าสุดดูเหมือนว่าขุมกำลังของทางเรดเดวิลเองจะยังไม่พร้อมสักเท่าใดนัก เมื่อมันมีการยืนยันออกมาแล้วว่า พวกเขาจะขาดนักเตะแกนหลักสำคัญถึง 5 คนในการบุกไปเยือนทีมของเราในค่ำคืนวันนี้ ก่อนหน้านี้มันก็มีการยืนยันออกมาว่ามีนักเตะของพวกเขา 2 คนที่ต้องปิดเทอมไปก่อนเพื่อนแล้ว เพราะอาการบาดเจ็บ ได้แก่ทักเอดิสันคาวานีหัวหอกจอมเก๋าและลุคชอแบ็กซ้ายทีมชาติอังกฤษ ขณะที่ทางราฟ รังนิกนายใหญ่ของทางยูไนเต็ดเองก็ได้ยืนยันตามมาอีกว่า พวกเขาจะหมดสิทธิ์ใช้งาน 2 มิดฟิลด์อย่างเฟร็ดและสกอตต์แม็กโทมิเน่เป็นที่แน่นอนแล้วสำหรับเกมในวันนี้ด้วย ส่วนในรายของราฟาเอลวารานที่พวกเขาลุ้นหนักว่าจะกลับมาฟิตทันลงสนามในเกมนัดนี้หรือไม่ ผลก็ปรากฏว่าเขาจะหมดสิทธิ์ลงสนามโดยเช่นเดียวกันทำให้ทางแฮร์รี่แม็กไกวร์จะได้จับคู่กับวิกเตอร์ลินเดเลิฟในการรับมือกับแนวรุกสุดอันตรายของลิเวอร์พูล ราฟาเอลวารานยังไม่ได้ร่วมฝึกซ้อมกับทีมนะ ลังนิกกล่าว เขาได้อยู่ในสนามซ้อมก็จริง แต่มันเป็นการฝึกซ้อมร่วมกับหนึ่งในโค้ชเพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกายของเขากลับคืนมา จากเรื่องของอาการบาดเจ็บที่เรากำลังเผชิญหน้าอยู่ในตอนนี้ มันทำให้สถานการณ์ของเรายังคงไม่เปลี่ยนแปลงจากตัวเลือกที่เรามีอยู่ใน2เกมหลังสุดที่ผ่านมานะ นั่นแหละคือสิ่งที่ผมบอกได้ เมื่อฟังบทสัมภาษณ์ของกุนซือฝั่งตรงกันข้ามกันไปแล้ว ข่าวที่ 2 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูการออกมาแสดงความคิดเห็นของทางเยอร์เก้น คล็อปถึงหนึ่งในนักเตะคนสำคัญที่สุดของเรากันบ้าง เขาคนนั้นก็คือโมฮัมเหม็ด ซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ที่ยังเรียกฟอร์มเก่งกลับมาไม่ได้ แต่คล็อปก็ยืนยันว่าไม่ได้รู้สึกเป็นกังวลใจ และไม่มีความจำเป็นจะต้องเรียกนักเตะมาติวเข้มเป็นการพิเศษ มันเป็นเรื่องปกตินะสำหรับสิ่งที่โมกำลังเผชิญอยู่ คล็อปกล่าว เราเคยพูดคุยกันไปแล้วว่าเขาต้องใช้สภาพร่างกายมากมายขนาดไหนในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา ดังนั้นมันถือเป็นเรื่องที่ปกติมาก ผมชอบเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นอย่างมากเลยนะ เขาเล่นได้ดีเลย คำถามเดียวก็คือเมื่อไหร่ที่เขาจะกลับมายิงประตูได้ก็แค่นั้น เจ้าตัวก็แค่โชคร้ายในหลายๆจังหวะ เราทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าหากคุณโชคร้ายขณะที่ลงเล่นเป็นกองหน้า สิ่งที่คุณสามารถทำได้ก็คือพยายามทำมันให้ดีขึ้น มันมีอยู่2จังหวะที่เขาเกือบจะทำได้สำเร็จแล้ว และแน่นอนว่าช่วงเวลานั้นของเขาจะต้องมาถึง ผมมีความสุขอย่างยิ่งกับฟอร์มการเล่นของเขาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว และในช่วงหลายวันที่ผ่านมาด้วย ผมเห็นเขาในการฝึกซ้อมมากกว่าในสนามแข่งขัน และเราก็ต้องลงเล่นทุก3วัน ผมต้องพิจารณาและตัดสินใจว่ามันมีความจำเป็นที่ต้องพูดคุยกับเขาหรือไม่ เราคุยกันมาเยอะตลอดช่วงเวลาที่ทำงานร่วมกันมา แต่ในครั้งนี้ผมไม่คิดว่ามันจะมีความจำเป็นแบบนั้นหรอกนะ เราได้คุยกันแต่ไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของเขา เราคุยกันเรื่องปกติโดยทั่วไป ว่าเขาทำอะไรในเกม ว่าแผนการเล่นของเราเป็นอย่างไรบ้าง และเขาจะสามารถทำลายคู่แข่งได้อย่างไร เราคุยกันในเรื่องเหล่านี้ ซึ่งก็เหมือนกับนักเตะคนอื่นๆทั้งหมด ไหนๆก็ฟังบทสัมภาษณ์ของทางเยอร์เก้น คล็อปกันไปแล้ว ข่าวที่ 3 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูทัศนะจากคนภายนอกถึงตัวของเขาเมื่อถูกนำไปเปรียบเทียบกับทางเป๊ป กวาร์ดิโอลา เมื่อทางริชาร์ดคีนักข่าวคนดังของทาง BBC สำนักข่าวเบอร์หนึ่งของเกาะอังกฤษได้ออกมาฟันธงลงมาเลยว่า ในตอนนี้คล็อปได้ก้าวข้ามผ่านและเหนือกว่าทางกวาร์ดิโอลาไปแล้ว มันก็เหมือนกับแม่มดที่ชั่วร้ายในสโนไวท์ที่ได้ถามคำถามกับกระจกวิเศษของเธอ และเธอก็ไม่เคยได้รับคำตอบที่เธอต้องการ คีกล่าว ผมคิดว่าหากในตอนนี้เป๊ป กวาร์ดิโอลาไปถามกับกระจกวิเศษว่าใครกันคือผู้จัดการทีมที่เก่งที่สุด ผมไม่คิดว่าตัวเขาหรือกองเชียร์ของพวกเขาจะได้รับคำตอบที่พวกเขาต้องการหรอกนะ ผมคิดว่าทางกระจกวิเศษเองก็คงจะตอบกลับมาว่า ในตอนนี้คนที่เก่งที่สุดก็คือเยอร์เก้น คล็อป ยิ่งคุณคิดถึงมันเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งเห็นมันเด่นชัดมากขึ้นเท่านั้น เยอร์เก้น คล็อปป์กำลังอยู่ในจุดสูงสุดของเขาเลยนะ ทีมของเขาคว้าชัยชนะมา 11 เกมติดต่อกัน เขาได้สร้างสโมสรขึ้นมาจากความหวัง จนในตอนนี้ได้กลายมาเป็นทีมที่แข็งแกร่ง พวกเขาเล่นเป็นอย่างไรบ้างที่สนามเวมบลีย์ในช่วง 45 นาทีแรกมันสุดยอดมาก ในครึ่งเวลาหลังก็ยังพอไหว มันจะมีก็เพียงแค่ช่วง 2 นาทีสุดท้ายของเกมเท่านั้น ที่พวกเขาอาจจะดูรนรานไปสักหน่อย แต่ในภาพรวมแล้วนี่คือทีมที่ดูเหมือนว่าจะสามารถทำให้ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ หลายอย่างอาจจะบ่งชี้ไปถึงการคว้า4แชมป์เลยด้วยซ้ำ แต่โดยส่วนตัวแล้วผมยังไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้นะ ทว่าหากซิตี้เผลอไผลแม้เพียงแต่นิดเดียวลิเวอร์พูลก็พร้อมจะแซงหน้าพวกเขาขึ้นไปในทันทีสำหรับเกมลีก แต่ในตอนนี้มันยังไม่ได้อยู่ในมือของพวกเขา ด้านผลการจับสลากในแชมเปี้ยนลีกรอบตัดเชือกก็เป็นใจให้กับลิเวอร์พูลอย่างมาก หากแมนเชสเตอร์ซิตี้สามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปได้ ผมก็คิดว่าทั้งสองทีมจะได้กลับมาเผชิญหน้ากันอีกครั้ง พละกำลังของลิเวอร์พูลในตอนนี้เหนือกว่าการจ่ายบอลของซิตี้ น่าจะเป็นเกมนัดชิงในแบบที่เราต้องการ ไปกันต่อเลยกับข่าวที่ 4 ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ กลับมาดูเรื่องราวการแข่งขัน ระหว่างทีมของเรากับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในมุมมองของทางดีโอโก้ โชต้ากันบ้าง เมื่อเขาได้ถูกนักข่าวจากทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสร สอบถามถึงความทรงจำที่หอมหวานกับชัยชนะเหนือทีมคู่อริตลอดกาลถึง 5-0 ที่สนามโอลด์ทราฟฟอร์ดเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว อย่างไรก็ตามโชต้าก็ยอมรับว่านั่นเป็นผลการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมสำหรับทีม แต่ในการพบกันหนนี้จะแตกต่างออกไป และลิเวอร์พูลจะต้องยกระดับการเล่นของพวกเขาขึ้นมาให้เหนือกว่าเดิม ต้องยอมรับเลยว่านั่นเป็นวันที่สุดยอดอย่างยิ่งสำหรับเราเลยนะ ขณะเดียวกันมันก็เป็นวันสำคัญสำหรับแฟนบอลของเราด้วย ทุกคนต่างก็จดจำเกมนั้นได้มาพักใหญ่ๆเลย โชต้ากล่าว อย่างไรก็ตามเราจะไม่ไขว้เขวกับผลการแข่งขันในเกมนั้น เพราะมันคงจะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยสมเหตุสมผลเอาเสียเลย หากทีมของเราคิดว่าเราจะต้องเจอกับงานที่ง่ายอีกครั้ง มันจะไม่ได้เป็นแบบนั้น เพราะไม่ว่าเราจะต้องเผชิญหน้ากับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในครั้งใดก็ตามที มันก็ไม่เคยมีครั้งไหนเลยที่เป็นงานที่ง่าย นั่นแหละถึงจะเป็นข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้น ผมคิดว่าเราทำผลงานได้ดีและทำหน้าที่ของเราได้อย่างสุดยอดที่สนามโอลด์ทราฟฟอร์ด แต่ในหนนี้เราจะต้องยกระดับการเล่นให้สูงขึ้นกว่านั้นไปอีก หากเราหวังที่จะคว้า 3 คะแนนในค่ำคืนนี้ที่สนามแอนฟิลด์มาครองให้ได้ ไหนๆก็พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับทางดีโอโก้ โชต้ากันไปแล้ว ข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ ผมก็อยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูการคว้ารางวัลความสำเร็จส่วนตัวของเขากันบ้างดีกว่า เมื่อล่าสุดโชต้าได้รับการประกาศชื่อให้คว้ารางวัลผู้มีความสามารถพิเศษที่โลกต้องตะลึง ประจำเดือนมีนาคม ซึ่งเป็นรางวัลที่จัดขึ้นโดยประเทศโปรตุเกสบ้านเกิดของเขา รางวัลดังกล่าวนี้จะมอบให้กับนักเตะหรือโค้ชชาวโปรตุเกสที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์มากที่สุดในต่างแดนซึ่งจะมีการประกาศรางวัลออกมาทุกเดือน และหนนี้ก็เป็นทางโชต้าที่คว้ารางวัลไปครอง มันเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งสำหรับผมเลยนะ ที่ได้รางวัลนี้ โชต้ากล่าว ผมลงเล่นนอกประเทศโปรตุเกสมาหลายปีแล้ว และมันก็เป็นเรื่องที่สวยงามเสมอ เมื่อมีผู้คนเห็นผลงานที่คุณได้ทำ ผมคิดว่านี่เป็นความคิดริเริ่มที่ยอดเยี่ยมจากลีกโปรตุเกสนะ ก็อย่างที่ผมบอกแล้วว่ามันเป็นเรื่องที่ดีเสมอกับการที่คุณเป็นที่จดจำของผู้คน มันทำให้เรามีกำลังใจและแรงกระตุ้นที่จะเดินหน้าในเส้นทางนี้ต่อไป การที่ผมออกมาเล่นนอกประเทศโปรตุเกสมันก็เหมือนกับการนำประเทศของเราก้าวข้ามพรมแดนมานับตั้งแต่ที่ผมย้ายไปเล่นให้กับทางวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ไม่ใช่แค่ตัวผมนะ แต่เพื่อนร่วมทีมของผมก็ได้เห็นธงของทีมชาติโปรตุเกสโบกสะบัดโดยแฟนบอล ดังนั้นผมคิดว่านั่นคือสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ผมได้ทำให้กับประเทศนี้ และมันก็เป็นเรื่องที่ดีเสมอกับการเป็นที่ยอมรับในประเทศโปรตุเกส ผมเองชอบฟุตบอลและผมก็ตามดูฟุตบอลโปรตุเกสอยู่ตลอด การแข่งขันแย่งแชมป์น่าดูชมมาก แต่ผมก็ตามดูทีมที่ผมเชียร์อย่างปากอสเดเฟเรล่าด้วย ผมรู้ว่าพวกเขากำลังมีฤดูกาลที่ดี หลังจากออกสตาร์ทได้ไม่สู้ดีนัก แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย แล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ